ช่วงนี้ไม่ว่าใครๆก็หันมาติดตามลิเก ทั้งเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่วัยชรา ต้องบอกเลยว่าเป็นความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งที่ปรับตัวเข้ากับสังคมปัจจุบันได้ดี สร้างเสียงหัวเราะสนุกสนานเข้าถึงง่าย อย่างล่าสุดก็มีพระเอกลิเกหน้าใหม่ไฟแรง ปากิมเอนกลาภ พระเอกหน้าจิ้มลิ้มที่ใครหลายคนชื่นชอบ เรียกได้ว่าปากิมเป็นอีกหนึ่งพระเอกลิเกที่กำลังได้รับความสนใจในขณะนี้ ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้เพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการลิเก แต่อยู่มานานมากแล้ว ตั้งแต่อายุ 10 ขวบจนปัจจุบัน 21 ปี เรียนมหาวิทยาลัยรังสิต ทั้งยังเป็นสายเลือดลิเกโดยแท้ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับศรรามน้ำเพชร ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ชอบที่ได้รับบทพระเอก หรือตัวโกงร้ายๆก็อยากลองเล่นเหมือนกัน ถึงแม้ตอนนี้จะขึ้นแท่นเป็นพระเอกแล้ว แต่ก็มีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ จะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
แนะนำตัวหน่อย
ครับก็สวัสดีนะครับผมปากิมเอนกลาภหรือว่าพระเอกหน้าจิ้มลิ้มปากิมเอนกลาภครับ
เออ เราอยู่ในวงการลิเกจริงๆแล้วเราอยู่มานานแล้วใช่ไหม
ก็นานแล้วตั้งแต่พี่แบงค์ยังไม่บวชอ่ะ
โอ้โห
ตั้ง นานนาน
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
ประมาณปหนึ่งเอ้ยปสี่ปห้า10 ขวบได้มั้ง
หลายคนสงสัยว่าเราเป็นอะไรกับ ทางเอนกลาภ
อ๋อคือ เขาเรียกอะไรอ่ะลูกพี่ลูกน้องดีกว่าพูดแบบรวมๆใช่ครับ
เพราะเราก็นามสกุล
ถ้าไล่ก็น่าจะยาวเลย
บางคนคิดว่าเราอ่ะเป็นพระเอกหน้าใหม่ รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ ก็เอาจริงๆเนาะเราก็เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆตอนเด็กอาจยังแบบว่า ต้องพูดถึงทางด้านสังคมออนไลน์ด้วยเราก็ยังเข้าไม่ถึงแล้วพอเริ่มโตก็เริ่มมีช่องทางโซเชียลให้เราเข้าไปคนก็เลยแบบว่าอ๋อพระเอกหน้าใหม่นี่นาอะไรอย่างงี้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้21 5กันยานี่ครับ
โอ้ ยังถือว่าเด็กมากนะ
ก็เช็ค
แต่ว่าพอเติบโตเราชอบบทแบบไหนลิเกอ่ะ
ก็เป็นพระเอกครับแล้วก็ถ้าเป็นโกงก็แบบโกงดุๆเข้มๆเลย
ชอบแบบนั้นเลยซาดิสซาดิส
ใช่แต่ให้แบบ โกงแบบว่า เขาเรียกอะไรโกงปล้ำโกงอะไรผมไม่ค่อยถนัดเป็นพระเอกได้อยู่
หัวใจยังว่างไหม
หัวใจยังว่างจะมีใครบ้างจับจอง
แหมหยอดพระเป็นพระเอกลิเกนี่ต้องหยอดเก่งทุกคนหรือเปล่า
ได้ก็ต้องมีนิดนึง
แล้วเราเจ้าชู้หรือเปล่า
ไม่
สเปคเป็นยังไง
อยู่ที่ความสบายใจมากกว่านะเพราะเราก็ทำงานแล้วอีกอย่าง ช่วงนี้ก็เรียนด้วยไม่ค่อยได้คิดเรื่องนั้นอะ
ก็คือทั้งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแบ่งเวลายังไง
สมมติวันนี้ผมกลับไปเนาะก็จะถึงหอพักประมาณตีสี่ตีห้าถ้ามีงานที่มหาลัยก็จะทำตรงนั้นนะครับเพราะว่าเราเรียน9 โมง ก็นอนประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ไปเรียนเลย
พอใช่ไหมสำหรับ
พอ มันต้องพอแหละ
เราเรียนแบบสัปดาห์หนึ่ง กี่วัน
5 วัน วิศวะไฟฟ้ามันเป็นแผนบังคับอะครับ ต้องเรียนรวมกลุ่มกัน
เราเรียนที่ไหนนะ
มหาวิทยาลัยรังสิตครับ
เด็กเด็กม.รังสิต แล้วจะถามว่าการความท้าทายในความเป็นลิเกอ่ะในอาชีพลิเกของเราคืออะไร
น่าจะเป็นการที่แบบว่าลิเกสมัยก่อนนะจะแบบไม่ใช่ลิเกซ้อมแบบนี้เนาะจะแบบว่ามาเจอกันหลังเวทีแล้วก็เล่าเขาเรียกอะไรอะรายละเอียดเรื่องแล้วก็ไปเล่นกันหน้าเวทีเลย อันนี้น่าท้าทายที่สุดละ คือแบบคิดกันเอง แต่ให้อยู่ใน dialogue ของเรื่องเขา
เราก็ยังฝึกฝนอยู่ทุกวัน
ใช่ครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆดีกว่า
มีใครเป็นไอดอล
น่ามีพระเอกศรรามของเราเนี่ยแหละ
มีหัวหน้าเป็นไอดอลเหรอ
ใช่ ครบครบ ครบที่คนนี้เลย
อ่ะฝากเนื้อฝากตัว
ครับยังไงก็ฝากแฟนคลับ ทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามลิเกศรรามน้ำเพชรแล้วก็ ติดตามผมมาตั้งแต่เด็กบางคนก็จำได้ก็ฝากสนับสนุนกันไปเรื่อยๆแล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็
ช่องทางการติดตามของเรา
อ๋อ IG นะครับก็เป็นธนาปากีม _K ส่วน TikTok ก็เป็นปากีมันเอกลาภเลยครับ
ก่อนนิดนึงรู้สึกยังไงกับเขามองว่าเราอ่ะเป็นพระเอกหน้าใหม่ไฟแรง
อ๋อ ก็คิดว่าก็โอเคนะครับสำหรับคำนี้เพราะว่าแต่ไงเราก็ต้องยังอาศัยแฟนๆคลับทุกคนแล้วก็รุ่นพี่ในคณะที่คอยสนับสนุนสอนเราไปเรื่อยๆ
และที่สำคัญต้องบอกเลยว่าเห็นลุคพระเอกลิเกว่าหล่อแล้ว แต่ลุคในชีวิตประจำวันก็หล่อมากๆไม่แพ้กัน หน้าตาจิ้มลิ้ม เห็นแล้วสบายหูสบายตา ที่สำคัญอ้อนแม่ยกเก่งมาก ใครเห็นเป็นต้องโดนตก แอดเองก็เช่นกัน แบบนี้ต้องรีบไปติดตามแล้ว เผื่อมีอะไรอัปเดตจะได้ไม่พลาด